ยิงหยงจังเยยี่แบ
อ่ะ วันนี้น้องสกั๊มจะรีวิวอะไรคะ
รีวิว เป็น
เยลลี่
เยลี่จ้ะ
นี่นี่นี่โชว์ให้เพื่อนๆดูสิ
นี่ไง
นี่ เพื่อนๆกินไหมคะ
พี่ไหมล่ะ
อ่ะ แกะเลยไหมคะ
เด็ดเลย
โอเคนะ ดูซิว่ามันคืออะไร
มันคือเยลี่
มันคืออะไรนะ
ใช่ไหม มันคือเยลี่ที่เรา
กัมรีวิว เอ๊ะ ดูสิ
เอ๊ะ เอ๊ะอยู่ที่เอ๊ะอยู่ที่
ดูสิ ดูสิ มันคืออะไรคะ
ไอ้ที่เยลี่วะ
ให้เพื่อนๆดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อย วางบนนี้ อ่ะ ลองเทดิ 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 มันคืออะไรคะ
อุ้ยมาจีเลย
โอ้ย มันคือเยลลี่ ว้าย มันคือเยลลี่ตัวต่อใช่ไหม
ใช่
ว้าว อันนี้สีอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ
โอ้
อันนี้เหรอ
ใช่ มันคือสีอะไรคะเนี่ย อันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว
โอ้โห เก่งมากค่ะ อันนี้สีอะไรลูก อันนี้สีอะไรลูก
สีม่วง
สีแดง
สีแดง
ไหนลองชิมดิ รสชาติเป็นไง ระวังติดคอนะ
อะไร
หรอ ระวังติดคอนะคะ จะติดคอไหม ค่อยๆกิน
น้ำ
บ๊ายบาย